พี่น้อง สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนิมีช่องสารแหนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะจ๊ะ ผมงอกมาอีกแล้ว อัน บักน้อยๆผัวเก่ามันคือสิรวย มันมาอันกับบ่มีหยังบ่คือข่อยดอกข่อยมีรถอืมตัวว่า เออบ่มีหยังไผสิไปสาไผสิไปหลอกกันบ้านเนาะอืมแค่ตอนนี้บักน้อยๆอ่ะมื้อก่อนบอกว่าจังไดก่อนบักน้อยๆว่ามีทองสี่ร้อยห้าสิบบาทข่อยคูณโตเลขน้อยๆบักน้อยๆเล่นนั่น ยี่สิบสามล้านกว่ามันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าละบ่ทองขึ้นเด้อจ้า เออ แล้วล่าสุดข่อยไปเจอมาอีกคลิปหนึ่งแล้วบอกออกจากปากเราเองเด้บักน้อยๆนั่นน่ะไผสิไปอีสา เราบ่เป็นคนรวยแล้วทำมาหากินซื่อๆเออ อืมอัน ทางน้องสูบมันสิไปหลอกการบ้านอืมเขามาสิหลอกแน่บักน้อยๆบ่เป็นคนรวยเนาะ อันแกแค่บอกว่าเงินสดเงินสดจริงๆที่สามารถ I can spend เนี่ยนะฉันสามารถใส่ได้เนี่ย ถ้าเทียบเป็นรถ Lamborghini ทั่วไป ธรรมดาไม่ได้ตัวหรูตัวท็อป ก็แค่หกคันเท่านั้นแล้วว่าเออบักน้อยๆมันเป็นคนรวยดอกพี่น้องอืมมันเป็นคนรวยโอ้ยน้องสูบมาสิไปหลอกอัน พระเอก เสียงใส อืมพระเอกเสียงใส ตัวท็อปตัวตึงอืมรูปหล่อ หุ่นปุ้มปุ้ย เขาบ่อิสาดอกอืมเขาขายของเขามีธุรกิจพุ่นนะอืม อันเมียเขาเฮ็ดให้เขาบ่อิสาบักน้อยๆเด้เพราะว่าหยัง บักน้อยๆเงินซ้ำเงินสดนะมันน่ะ มีแค่แลมโบกินี่หกคัน <laughs> ไผสิไปหลอกกันบ้านเพราะมันหลอกบ่ได้ มันหลอกบ่ได้ เงินสดที่พร้อมใส่ใจได้น่ะหกคันราคาทั่วไปพื้นพื้น basic ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิด option บวก ก็อยู่แค่คันละยี่สิบสามล้านเนาะเออก็บวกลบจิ้มตัวเลขเข้าไปอะ จิ้มตัวเลขเข้าไปก็ตกอยู่แค่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านเงินใส่สื่ออัน เรากินเนี่ยนะเออเงินสามารถใช้ได้ซื้อเรากินเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สิบเจ็ดล้านเองแล้วบวกกับทองคำอีกอะทองคำก็แค่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านเองก็รวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบล้านเองนี่คือสิ่งที่สามารถใช้ได้แล้วยังไม่รวมทรัพย์สินที่เป็นของบริษัทอีกละจ้าเฮือนซ่านบ้านซองอสังหาเขาอีกละจ้าเขามีหยังแน่จ้าเออแมนบอนู่นนั่นนี่แล้วธุรกิจเขาก็ยังเติบโตยังหมุนเวียนยังทำกิจการอยู่ทุกวันมันก็เพิ่มขึ้นงอกเงย เขาคือกล่าวบอกว่าเตีย เขาคือกล่าวบอกเพราะทุกอย่างเวลาเขาคือเราเป็นคนละเอียดคอยบอกมาแต่ต้นเราเป็นคนละเอียดเราเป็นคนแบบว่ารอบคอบ มันผ่านบริษัทระบบบริษัทมันบอกมีการออกบิลตีบิลใดๆนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะมันก็มีการคำนวณภาษีนู่นนั่นนี่เสร็จสรรพบอกคือผู้ลางคนเด้เอาเงินเข้าบริษัทจำกัด เอาเงินเข้าบริษัทจำกัดหอดย่ามวางแผนอันฮู้ว่าผัวบ่เอาแน่ๆฮู้ว่าผัวบ่เอาแน่ๆนั่นโอนเงินเข้าบัญชีส่วนโตร้อยเก้าสิบล้าน อืมอัน อันเงินบ่เคยมีเงินหลายบ่เคยมีเงินหลายก็เลยเอาน้องสูบมาซอยใส่ อืมไผสิไปก๊อปปี้ไผสิไปลอกเลียนเนาะเพราะมันลอกเลียนบ่ได้ลอกเลียนแบบไม่ได้ไงคะลอกเลียนแบบไม่ได้ แต่คุมื้อนี้อันเมียก็ลงทุนบ่ฮู้อันสิลงทุนให้เท่าใดแล้ว ลงทุนให้จนบ่รู้สิเท่าใดแล้ว เออ ให้มันงอกเอาแต่ทุนคืนมานั่นเปียง อืมแน่มึงแบกเบิดบ้านเบิดเฮือนเบิดคณะอยู่หั่นโอ้ยบ่แม่นอันพออยากตีนไก่หน้าผากแล้วบ่ปานนี้อืมแต่ก็บ่ได้ อันยอมแพ้บ่ได้เด้อเฮามันสิแพ้คนเนาะมันบ่ได้รวยปานใดดอกบักอันนั้นน่ะอือเงินมันรถโหอัน Lamborghini หกคันหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน เก๋ๆอืมมันมีส่ำนั่นล่ะอืมเนาะไผสิไปลอกการบ้าน ลอกบ่ได้ เพราะว่าลอกไม่ได้ ไม่มีแล้วผมผมทำได้ ผมลอกไม่ได้ ผมลอกไม่ได้ ผมขายของ ผมยังขายของไม่เป็นแล้วทุกวันเนี่ย ผมสิไปเตะแต่ฟุตบอลแล้วโปรเจกต์ในหัวผมมีเยอะมากเลย เออ เงินเบิดเมื่อไหร่ก็ทางใครทางมัน ก็แค่นั้น ก็บอกว่าอยู่กันให้ จับมือกันให้แม่นๆ จับมือกันให้แน่น ๆ นะคะ อย่าเลิกกัน เพราะมันจะไปเป็นปัญหาชาวบ้าน อาจจะไปเกาะใครเขาอีก สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะจ๊ะ รักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็รีบเอามาฝาก รักตัวก็ต้องรักของฝาก จะอยู่ให้ลำบากทำไม แม่นบ่เพลงมันต้องเป็นเนื้อแบบนี้แด้สำหรับคอนเซ็ปต์คอนเซปต์น้องสูบโอ้ยซ้ำผัวเก่าอันบอกบักน้อยๆเว้ยมันสิมีหยัง <laughs> แม่นบ่พี่น้องอืมมันสิมีหยังเออเงินร้อยห้าสิบล้านร้อยหกสิบล้านหนึ่งเงินสดพร้อมใส่ใจซื้อเหล้ากินซื่อๆนี่ล่ะแม่นบ่อืมบ่มีไผเข้าไปหลอกหลอกบ่ได้ไง จบนะ แยก แยก นะจ๊ะ บ๊ายบาย